ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูตุ๊กอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ครูตุ๊กก็มีการทดลองสนุกๆ มาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าการทดลองอะไรอ่า เรือน้อยหรรษาค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรือน้อยหรรษาเป็นยังไง เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะอ่านี่ค่ะ เด็กๆคะกะละมังใส่น้ำนะคะ ใส่ให้เต็มได้เลยนะคะ หรือตามที่เด็กๆต้องการที่เรือลอยได้นะคะสองก็เป็นเรือที่พับนะคะ เด็กๆสามารถดูในคลิป YouTube ได้เลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพับให้นะคะ ค่ะสองลำนะคะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะ และต่อไปนะคะก็เป็นเหรียญค่ะ เด็กๆเตรียมเหรียญไว้เยอะๆเลยนะคะ อ่าอุปกรณ์มีแค่นี้เองค่ะ เด็กๆไปเตรียมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะ เรือทั้งสองลำนี้มีสีต่างกันนะคะ ค่ะลำที่หนึ่งสีขาวนะคะ คุณครูทำจากกระดาษ เอ สี่ ค่ะ และลำที่สองสีเหลือง คุณครูทำจากกระดาษสีโปสเตอร์นะคะ เอาละค่ะ เรามาทดลองกันนะคะ ว่าเรือลำไหนจะแข็งแรงและทนกว่ากันนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาวางวางเรือลงในน้ำพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็หย่อนเหรียญครั้งละหนึ่งบาทนะคะ เท่าๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูนะคะ ในเรือแต่ละลำนะคะ มีเหรียญทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญ เด็กๆลองดูสิคะว่าเรือลำไหนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะลำสีเหลืองใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะลำสีเหลืองถึงเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าจมแล้วใช่ไหมคะนั่นเด็กๆคะเรือลำสีเหลืองใส่เหรียญได้กี่เหรียญคะยี่สิบเหรียญใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองมาต่อกับลำสีขาวนะคะ ว่าจะใส่เหรียญเพิ่มได้อีกกี่เหรียญค่ะ เด็กๆลองนับดูนะคะยี่สิบแล้วนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก อ่าเด็กๆคะเป็นยังไงคะ ลำสีขาวได้สามสิบหกเหรียญนะคะ และลำสีเหลืองได้ยี่สิบเหรียญใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะเด็กๆคะจากการทดลองนะคะเรือทั้งสองลำเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเรือลำที่หนึ่งนะคะใส่เหรียญได้สามสิบหกเหรียญนะคะแล้วก็เรือลำที่สองใส่ได้ยี่สิบเหรียญแล้วเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเรือลำไหนจมก่อนนะคะใช่ค่ะเรือลำสีเหลืองใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ากระดาษของสีเหลืองมันบางนะคะมันก็เลยน้ำซึมได้ง่ายทำให้เรือจมนะคะส่วนกระดาษสีขาวมีความหนาค่ะทำให้ใส่เหรียญได้เยอะนะคะถึงสามสิบหกเหรียญเลยนะคะอ่าแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปสนุกๆนี้นะคะส่งมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ